สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับ วันนี้เนี่ยก็ขอกลับมาหาคอนเทนต์ที่หายไปนานกับไอเทม signature ของเหล่าตัวละครในโทโฮ และนี่ก็เป็น part ที่ 5 แล้วครับ หลังๆมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีไอเทมให้พูดถึงเท่าไหร่แล้วนะ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันเรียกว่าไอเทมได้หรือเปล่า แต่บางอันเนี่ยข้อมูลก็น้อยๆ แต่ผมก็พยายามสรรหาจะเอามาเล่าให้ได้นะ ซึ่งใน part นี้จะมีไอเทมอะไรบ้างนั้น เราก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นแรกที่จะพูดถึงนี้มันเป็นสิ่งของที่จะติดตัวเธอคนนี้แทบจะตลอดเวลา คือตามรูปทาง Official เนี่ยผมไม่เคยเห็นนางถอดไอ้นี่ออกเลยนะ ถ้าจะเห็นเนี่ยก็มีแค่ตามพวกโดจิน แล้วก็ในเว็บรูนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ และนั่นก็คือถังของ Kisume ครับ เรียกว่าเป็นไอเทมสวมใส่จะได้ไหมเนี่ย ข้อมูลมันก็ไม่ได้มีมากนักหรอกครับ คือ Kisume เนี่ยเธอเป็นเผ่าพันธุ์ซูรุเบะโอโตชิหรือโยไคผีถังตก โยไคน่าสะพรึงที่จะทิ้งตัวลงมากระแทกหัวจากข้างบน เมื่อมีคนเดินผ่านมาตามถนนในยามค่ำคืนที่มืดสลัว เธอเป็นโยไคที่ขี้อาย ปกติเนี่ยจะอยู่ในถ้ำหรือบ่อน้ำ ชื่นชอบที่แคบๆ นั่นเลยทำให้เธอเนี่ยมักจะอยู่แต่ในถังครับ แต่ถึงจะบอกว่าขี้อายแต่นิสัยใจคอของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะตามบทสัมภาษณ์ของท่านซุนในหนังสือโทโฮกุมันคุจุ แกบอกไว้ว่า Kisume เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่เลวร้าย จู่ๆเนี่ยก็โผล่มาตัดหัวโดยไม่พูดจาอะไร แล้วก็เอาหัวเนี่ยใส่ถังกลับไป เพราะงั้นไอ้ศีรษะที่โผล่มาในเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ศีรษะของ Kisume ก็ได้ แต่เรื่องศีรษะที่ว่านี้ท่านซุนเนี่ยก็มีบอกต่อครับว่าใบหน้าที่เห็นเนี่ยก็เป็นใบหน้าของ Kisume นั่นแหละ เพียงแต่ที่แกพูดแบบนั้นเนี่ยเพราะอยากจะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ากลัวไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตาหรอก คุณโตะครับ คือเราต้องพูดถึงถังนะ อ๋อ โทษครับ อย่างที่ว่าไปครับว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ แต่ผมก็ไปหามาได้นิดๆนะ ในตัวเกม 52.5 เนี่ยมันจะมี spell card 2ใบของ Kisume ซึ่งทั้ง2ใบฮาตาเตะเนี่ยจะมีคอมเมนต์พูดถึงถังเอาไว้ด้วยครับ ใบแรกที่ชื่อซูรุเบะทอนเดะอิโนนากะ ฮาตาเตะเนี่ยจะบอกประมาณว่าชอบไปอยู่ในถังแบบนี้เนี่ยคงจะขาดความมั่นใจในตัวเองสินะ ก่อนจะบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยเถอะว่าข้างในถังเนี่ยมันเป็นยังไง spell card อีกใบซูรุเบะเวลดิสตรัคเตอร์อันนี้เนี่ยเหมือนจะต่อจากอันตะกี้เลยครับ คือฮาตาเตะเนี่ยพยายามจะถ่ายรูปข้างในถังใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่า Kisume เนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วเกินคาดครับ ฮาตาเตะเนี่ยก็เลยจับมาถ่ายไม่ได้สักที นางเลยต้องมานั่งมโนเขียนบทความเอาเองว่าสรุปข้างในถังเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวนะ สุดท้ายก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับถังอยู่ดีนี่หว่า เอาเป็นว่าเราไปชิ้นถัดไปดีกว่าครับ น่าจะพอมีน้ำมีเนื้อกว่านี้นะ และนั่นก็คืออุปกรณ์ที่คาอินเบลรินหรือ Orin เนี่ยจะชอบเข็นไปเข็นมาครับ หรือบางทีเราก็อาจจะได้เห็นแม่นางแกเนี่ยขว้างมันด้วย ชื่อของมันนี่ก็คือรถเข็นล้อเดียวของ Orin รถเข็นที่เป็นไปได้ว่าอาจจะใช้ในการขนศพมากที่สุดในโลก ใช่ครับ Orin เนี่ยจะใช้รถเข็นนี้ในการขนศพที่เธอจะขโมย โดยวิธีการชิงศพของเธอเนี่ยก็มีอยู่หลายแบบครับ เช่นเก็บศพที่บังเอิญตกพื้นอยู่ ขโมยตอนลับตาคน ใส่รถเข็นโดยซ่อนศพที่ขโมยมาไว้ใต้หมวกฟาง ถึงแม้วิธีการเนี่ยจะดูไม่สมกับเป็นโยไคคาชานัก แต่ก็เป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จสูงมากเลยทีเดียวครับ เดิมทีก่อนที่อุซุโฮะหรือ Okuu จะได้รับพลังจากอิกายาตะในอดีตนรกมอดไหม้เนี่ยยังจำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงในการสร้างพลังงานความร้อนอยู่ครับซึ่งศพที่ Orin ขโมยมาเนี่ยก็น่าจะเอามาใช้เป็นเชื้อไฟของที่แห่งนี้นี่เอง แต่ปัจจุบันเนี่ยคงไม่จำเป็นแล้วมั้งเพราะว่าแค่ Okuu เนี่ยก็น่าจะเกินพอแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่ารถเข็นเนี่ยมันจะเป็นไอเทมได้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเรามาดูไอเทมชิ้นถัดมากันดีกว่าครับ ขาที่3ของ Okuu อย่าเพิ่งคิดลึกนะครับค่อยๆฟังกันไปก่อน คือหลังจากที่ Okuu ได้กลายเป็นร่างสถิตของอิกายาตะด้วยฝีมือของคานาโกะร่างกายบางส่วนของเธอเนี่ยก็ดูจะเปลี่ยนไป โดยจะมีเนตรแดงที่อยู่ตรงหน้าอกขาซ้ายแห่งการแยกตัวที่มีลักษณะดูคลุมเครือขาขวาแห่งการรวมตัวที่แลดูหนักแน่นและขาที่3หรือก็คือมือขวาของ Okuu ที่ดูคล้ายๆกับปืนใหญ่ หน้าที่ของขาที่3เนี่ยถูกระบุไว้ว่ามันเอาไว้ใช้ในการควบคุมขาทั้งสองข้างครับและด้วยขาทั้ง3ข้างนี้ Okuu เนี่ยจึงสามารถควบคุมพลังงานขั้นสุดยอดได้ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่คานาโกะเนี่ยต้องการ ใน spell card หลายๆใบของ Okuu เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับการควบคุมพลังงานเนาะฉะนั้น Okuu เนี่ยก็คงจะต้องใช้ขาที่3นี้ในการควบคุมท่าโจมตีต่างๆด้วยแหละอย่างท่าไม้ตายกราเมลในตัวเกมภาค 12.3 ก็จะมีระบุไว้ชัดครับว่าเป็นท่าที่จะใช้แกนควบคุมในการยิงลำแสงความร้อนด้วยแต่ลำแสงในท่านี้เนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีนะครับเพราะว่าลำแสงเนี่ยมันจะถูกยิงลงไปที่หน้าดินเพื่อสร้างการโจมตีจากการระเบิดของผิวดินแทนทั้งนี้ในหนังสือ Grimoire of Marisa มาริสะจะมีระบุไว้ด้วยครับว่าความร้อนที่ Okuu สร้างขึ้นมาเนี่ยมันร้อนมากในระดับที่ว่าแม้แต่เตาแปรวิถีมินิของเธอเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างความร้อนระดับนี้ได้ ซึ่งก็คงจะไม่แปลกหรอกครับ และที่น่าสนใจนี่ก็คือในฉากจบของเรมุกับซุยกะในตัวเกมภาค 11 เราจะเห็นได้ว่าไอ้ขาที่3เนี่ยมันถอดออกได้ด้วยนะครับแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าข่ายการเป็นไอเทมได้อยู่นะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงเจ้านี่กันครับตาที่3ของ2พี่น้องโคเมจิ พูดตามตรงส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตาที่3เนี่ยจะเป็นไอเทมได้นะ เพราะผมมองว่ามันเป็นเหมือนแบบอวัยวะส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ Satori มากกว่าถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่าเผ่าพันธุ์ Satori ตนอื่นๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ด้วยความที่ผู้ชมก็มีเสนอแนะเข้ามาด้วยก็เลยคิดว่าเอามาพูดถึงสักหน่อยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะตัวข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะมากด้วยนะครับ คือที่เราพอรู้เนี่ยก็คือตาที่3นี้มันเป็นสิ่งที่เผ่าพันธุ์ Satori ใช้ในการอ่านใจผู้คนครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราพอรู้ก็คือตาที่3นี้มันเป็นเสมือนจิตใจของเผ่าพันธุ์ Satori ด้วย ตามข้อมูลของ Koishi จะมีบอกเอาไว้ครับว่าพลังในการอ่านใจเนี่ยก็คือความเข้มแข็งของจิตใจของตัวเองในกรณีของ Koishi ที่เลือกปิดตาที่3ของตัวเองเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนการปิดกั้นจิตใจของตัวเองไปด้วยครับซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ Koishi เนี่ยไม่สามารถอ่านใจใครได้แต่กลับกันมันก็ทำให้ Koishi เนี่ยสามารถกระทำสิ่งต่างๆด้วยจิตใต้สำนึกได้ครับ พูดง่ายๆว่า Koishi เนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยความคิดของตัวเองครับแค่เคลื่อนไหวไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นๆการยื่นมือออกมาสักข้างก็เหมือนกับว่าถูกดึงมือให้ยื่นออกไปโดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ คือตัว Koishi ก็ไม่รู้ครับว่าต่อจากเนี้ยเธอจะทำอะไรต่อไปการกระทำแต่ละอย่างเนี่ยก็ดูจะไม่ได้มีเป้าหมายอะไรด้วย แต่แค่การปิดตาที่3อย่างเดียวเนี่ยมันมีผลกระทบถึงขั้นที่ว่ามันทำให้คนอื่นๆไม่รู้สึกถึงตัวตนของ Koishi ด้วยซ้ำครับจนกว่านายเนี่ยจะเข้ามาในสายตาของเราหรือต่อให้นายเข้ามาอยู่ในสายตาของเราแล้วเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่ตรงหน้าเราครับและถ้าเกิดเธอหายไปจากสายตาเราเราเนี่ยก็จะแทบลืมเธอไปในทันทีเลยครับว่าเธอเคยอยู่ตรงหน้าเราเมื่อตะกี้นี้นะ แหมนี่มันหนักกว่าโดนคนคุยเมินอีกนะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นการปิดกั้นจิตใจของ Koishi เนี่ยมันทำให้แม้แต่พี่สาวของเธออย่าง Satori ที่มีความสามารถในการอ่านใจก็ไม่สามารถที่จะอ่านใจน้องสาวของตัวเองได้ครับก็อย่างที่ว่าไปครับทุกการกระทำของ Koishi เนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกตัว Koishi เนี่ยแทบจะไม่ได้คิดอะไรอยู่เลยต่อให้ Satori พยายามจะอ่านใจน้องสาวของตัวเองยังไงมันก็ไม่สามารถอ่านได้อยู่ดีครับเพราะว่าภายในจิตใจของ Koishi เนี่ยมันว่างเปล่าซะจนไม่มีอะไรให้อ่านนะ แต่ถึงแม้ว่าจะดูไร้จิตใจแค่ไหน Koishi เนี่ยก็ไม่เคยหายไปจากจิตใจของผู้เป็นพี่สาวเลยนะครับ อุ๊ยมันมาทางซึ้งได้ไงเนี่ย คือที่อธิบายเรื่องของ Koishi ยาวขนาดนี้เนี่ยเพราะผมอยากให้เห็นว่าแค่ปิดตาที่3เนี่ยมันทำให้เป็นได้ถึงขนาดนี้เลยนะ และที่ผมนึกสงสัยเลยก็คือถ้าเผ่าพันธุ์ Satori ตนอื่นๆที่จะปิดตาที่3แบบที่ Koishi ทำเนี่ยมันจะส่งผลแบบเดียวกับกรณีของ Koishi หรือเปล่า อ๋อแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่ผมไปเจอมาระหว่างหาข้อมูลคือดีไซน์ของ2พี่น้องโคมิจิโดยเฉพาะตาที่3เนี่ยอาจจะมีที่มาจากภาพวาดที่ชื่อ The Two Fridas ที่วาดโดยนักจิตรกรหญิงชาวเม็กซิกันอย่างฟรีดาคาโลครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูนี่กันครับร่มของทัทระโคงาสะ ร่มที่มีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์โดยจะมีตาและลิ้นขนาดใหญ่ติดอยู่ดูเหมือนเธอจะทำให้มันออกมาเป็นแบบนั้นเพื่อใช้ในการทำให้ผู้อื่นตกใจ แต่กลายเป็นว่าดีไซน์ที่ดูพิลึกพิลึกนั่นมันออกจะดูตลกและกลายเป็นที่นิยมของพวกเด็กๆในหมู่บ้านมนุษย์แทนครับซึ่งโคงาสะเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่ ร่มสีจืดๆนี้เดิมเนี่ยมันเคยเป็นร่มสีมะเขือม่วงมาก่อนครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักเลยไม่ได้มีใครเอามาใช้ จากจุดนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้โคงาสะเนี่ยกลายมาเป็นสุคุโมะงามิแบบทุกวันนี้ก็ได้ ดีไซน์ของร่มที่มี1ขา1ตาชวนทำให้นึกถึงโยไคตนหนึ่งที่ชื่อว่าอิปปอนดาทาระโยไคสุดโหดที่ว่ากันว่ามนุษย์ที่หลงทางบนภูเขาเนี่ยมักจะถูกโยไคชนิดนี้ลักพาตัวฆ่าทิ้งหรือจับไปเป็นพวกเดียวกัน เชื่อกันว่าโคงาสะเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์ของร่มคันนี้ให้คล้ายกับโยไคดังกล่าวครับและยังเชื่อกันด้วยว่านามสกุลของเธอเนี่ยก็อ้างอิงมาจากโยไคตนนี้นี่แหละ ถึงเราจะเห็นว่าโคงาสะจะถือร่มคันนี้เอาไว้จนเหมือนกับว่ามันเป็นไอเทมได้เนาะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็เป็นร่างของเธอด้วยครับเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งของที่โคงาสะไม่สามารถขาดได้เลยล่ะครับเพราะตัวตนของเธอเนี่ยก็คือสุคุโมะงามิที่ต้องพกร่มติดตัวอยู่ตลอดเวลานะ ใน part นี้เนี่ยผมขอเอาคนนี้มาปิดท้ายกันละกันครับกับยายดาวเซอร์ตัวน้อย Nazrin นั่นเอง แน่นอนว่าที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คืออุปกรณ์2ชนิดที่ Nazrin เนี่ยถือแล้วก็มีห้อยเอาไว้ที่คอครับนั่นก็คือดาวซิงแบบแท่งแล้วก็ดาวซิงแบบ pendulum การดาวซิงนั้นเอาตามความเป็นจริงมันก็คือการพยากรณ์ระบุหาตำแหน่งของแหล่งน้ำใต้ดินแร่ธาตุอัญมณีต่างๆหรือกระทั่งการติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติเองก็ด้วย แต่ของ Nazrin หลักๆแล้วเนี่ยเหมือนเธอจะใช้ dowsing กับการตามหาสมบัติซะมากกว่าครับ วิธีการ dowsing เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับแต่เอาที่เห็นจากอุปกรณ์ของ Nazrin เนี่ยมันก็จะมี2แบบเนาะก็คือ dowsing แบบใช้แท่ง dowsing ของ Nazrin แท่งที่ว่าเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรูปตัว L แล้วมันก็จะมี dowsing แบบที่ใช้ pendulum ที่จะใช้ของที่คล้ายๆกับลูกตุ้มที่ Nazrin เนี่ยห้อยเอาไว้ โดยทั้งสองแบบเนี่ยมันก็จะใช้คล้ายๆกันครับก็คือถ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในการ dowsing พบตำแหน่งของสิ่งของที่ระบุเอาไว้มันก็จะมีการขยับหรือชี้ไปในทางที่สิ่งของชิ้นนั้นเนี่ยอยู่หรืออย่างเจ้า dowsing แบบแท่งรูปตัว L เนี่ยเวลามันเจอของแล้วมันก็จะไขว้เข้าหากันเป็นลักษณะตัว X ครับ โดยผู้ทำการ dowsing เนี่ยก็จะอ้างว่าเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนขยับอุปกรณ์นะอะไรประมาณนั้น แต่พูดกันตามตรงครับผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจริงๆแล้ว Nazrin เนี่ยใช้อุปกรณ์ทั้งสองอย่างนี้บ่อยแค่ไหนเพราะสำหรับ Nazrin แล้วเธอเนี่ยจะมี dowsing อีกแบบที่ตามข้อมูลเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะใช้วิธีนั้นเป็นหลักด้วยมันก็คือ mouse dowsing หรือการใช้พวกหนูในการช่วยหาสิ่งของครับ คือพวกหนูเนี่ยมันก็จะชอบขุดรูขุดอะไรอยู่ใต้ดินใช่ไหมล่ะครับและ Nazrin เนี่ยก็เป็นโยไคหนูเธอเนี่ยก็คงจะสั่งให้พวกมันเนี่ยช่วยหาของหรือระบุตำแหน่งของสมบัติที่อยู่ใต้ดินได้ไม่ยาก เพียงแต่การพึ่งพาหนูนั้นมันก็มีขีดจำกัดอยู่ครับเพราะหนูเนี่ยมันหาพวกของชิ้นใหญ่ๆไม่ได้พวกของกินหรือสิ่งมีชีวิตที่ยังเคลื่อนไหวได้เช่นแมวเนี่ยพวกหนูก็คงไม่สามารถหาให้ได้ครับอีกทั้งของบางอย่างเนี่ยหนูมันก็ไม่เข้าใจหรือบางอย่างก็ไม่รู้จักเลยเป็นเรื่องยากที่จะใช้พวกหนูในการหา ผมเลยคิดว่า Nazrin เองเนี่ยก็คงจะต้องมีใช้อุปกรณ์ dowsing ที่เธอพกติดตัวไว้ก็ได้ครับถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือจะเหมือนไอ้ GT 200ที่ประเทศบางประเทศซื้อมาใช้อะนะ ใน spell card ของ Nazrin เนี่ยก็จะมีบางใบครับที่ดูจะมีความเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ dowsing ทั้ง2ชนิดของเธอไม่ว่าจะโบฟุ Busy Rod ที่คำว่า busy ในที่นี้เนี่ยจะในถึงลักษณะของ dowsing แบบแท่งที่เริ่มเคลื่อนไหวเมื่อพบปฏิกิริยาของสิ่งของโบฟุ Nazrin Rod spell card จาก part 12.5 ที่จะมีคอมเมนต์ของอายะบอกให้เรารู้ด้วยครับว่า dowsing ของ Nazrin เนี่ยมันน่าจะใช้งานได้จริงๆนะเพราะอายะเนี่ยจะระบุว่ามันใช้ขุดหาเหรียญโบราณได้ด้วยและมันก็จะมีชิฟุ Nazrin Pendulum ซึ่งคำว่า pendulum เนี่ยก็จะหมายถึงลูกตุ้มที่ใช้ในการทำ dowsing แบบ pendulum นั่นเองครับ part นี้เนี่ยมันดูสั้นๆเนาะแถมดูไปเนี่ยก็ดูจะไม่ได้อะไรด้วยแต่ละอย่างเนี่ยดูจะไม่ได้มีน้ำมีเนื้ออะไรเลยวะ แล้ว part ต่อไปจะไม่หนักกว่านี้อีกเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันครับถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยก็ลองเม้นทิ้งไว้ให้กันได้นะส่วนใน part นี้เนี่ยถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือตกหล่นเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่านเนี่ยสามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขให้ได้ที่คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อกท่านSabreวิกิอังกฤษแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอให้โอแมงโก้จงสถิตอยู่กับทุกท่านบ๊ายบายครับ